ขอมอบดอกไม้ให้คุณ ขอมอบดอกไม้ให้คุณวิลเลียม ทานตะวันสูงมาก ต้นทานตะวัน มาเก็บดอกไม้ สวนดอกไม้ มาเก็บข้าวโพด สวนข้าวโพด ข้าวโพด Mais. สวนข้าวโพด ยาว อ๋อ Det kan inte kasta. Kan inte. Mamma inte se andra sidan. Kanske det här. Sorry, liten eller? เก็บข้าวโพด
You see?
เนาะ
Titta.
มาเก็บข้าวโพด หาไม่เจอเลยข้าวโพด ถ้าแบบนี้คือเน่า อันนี้ดูสิ หรือมันอ่อน ต้องแกะดูฝัก Ja, mamma här. Mamma plocka majs. William plocka majs. Titta. Titta. Plocka majs. หักข้าวโพดก่อนลูกอ่ะ เออ majs. Majs อ่ะ titta. Ge till pappa. Gå, ge till pappa. วิลเลียม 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 Titta, mamma här. Älskling. Älskling, titta. Majs.
No.
เออ
Majs.
Baba. Baba.
Nej, nej, nej.
ไร่ข้าวโพด มาเก็บข้าวโพดจ้า วันเนี้ยอยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะคะ กว้างใหญ่ไพศาล อลังการงานสร้าง ปีที่แล้วก็มาเก็บค่ะ ปีนี้ก็มาเก็บ เหมือนทุกๆ ปี นี่นะ วิธีเก็บ หัก หัก นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วอ่ะ Titta, visa, William, visa. <laughs> Visa. เก็บข้าวโพด ง่าย นี่ ลูกแพร ลูกแพรดกๆ แต่ไม่สวย เกิดเองตามธรรมชาติ ดกมากเลย ดกมากแต่มันไม่ค่อยสวย เด็ดลูกแพร เก็บแอปเปิ้ล ลูกสีแดง ไม่ได้ ลูกนี้ไม่สวย แอปเปิล สีแดง เลอ Plommon. Plommon. ฮะ โอ้ แอปเปิลดก เก็บแอปเปิลไปดองกันจ้า แอปเปิลกวน ราสเบอร์รี่ เก็บเลยตอนนี้ แอปเปิลลูกดก ดกมาก เก็บมาได้สองลูก มามาอ่ะฮะ มาอ่ะ อืม